Nothing lasts forever, so don't you ever take a thing for granted. Have you ever wondered what if we could all just die tomorrow?
No กระตุกเลย โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมอะไรวะ กิจกรร
แล้วเนี่ย
มตามรอยพระบาท เอ้ย ไม่ใช่ ทุย
เกี่ยวไหมเนี่ย
กิจกรรมตามรอยพ่อครับ คือพ่อผมเป็น jumper ครับ ต้องกระโดด
อันนี้เปิดแฟลชไว้อยู่เหรอ
เออ เปิดแฟบทุย โอ้ บอลหิมะแม่งเยอะว่ะ คนก็เยอะด้วย ยังมีบอลหิมะอีก เขาว่าอีกหน่อยแม่งใส่ไข่ไก่แน่ เฮ้ยเยอะเลยก็อ้าวโดนคนชนอีกตกเลย โอ้กำลังจะผ่านแล้ว เมื่อกี้ขึ้นไปถึงนู่นน่ะ ตกมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งวาร์ปกลับอ้าวกำ รอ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 เย่ เฮ้ย โดนบอลหิมะยิงแล้ว ดีเจโน่ขอร้องเถอะ โดดไม่ได้ ใครโดดไม่ได้ ปีนไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห แม่งบอลหิมะแม่งยิงกู เฮ้ย โอ้โห ผ่านแล้วครับ โดนคนชนอีกแล้ว อะไรวะ จะผ่านไม่ผ่านที มันได้ TBA ไปได้ไหม
ด่าเลย ถามพี่เจนหรือว่าจะทีไปหาเพื่อนได้ไหม
ถามให้หน่อย
ถามพี่
กำลังโดดอยู่แป๊บนึงถามไม่ได้ ไม่ว่างถาม เฮ้ย โอ้โห ถึงกระจกแล้วครับ อือหือโอ้ย ตกอีกแล้ว แม่งปล่อยมอนแม่งอะมอนเฮียอะไรไก่ โอ้แม่งแหลก ไม่ไหวละ เปลี่ยน OP แม่งเป็นได้ไหมเนี่ยดีเจโน่ขอ OP หน่อย ลองโฮมอีกรอบนึงดีกว่า
ได้ว่าไม่มีใครชนะเลยมาดูตรงนี้ดิบันไดมันขึ้นไม่ได้
TPA ไปได้ไหมเนี่ย
ถามดิ
หาไม่หน่อยดิ เฮ้ย มีคนถือเพชรด้วย เดี๋ยวทำร่วงกูได้คำให้ มันน่าโดนบอลยิง โอ้ยยิงหาพ่องเธอเลย เห็นเธอตะโกนหาพ่อมันแหลกด้วยแหละไม่ใช่อะไร อยู่กับกิจกรรม jumper เฮ้ยโอ้โหอีกแล้วครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเตอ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  เลือกผู้แทนให้กาสีเบอร์ทุย สวัสดีครับผมเบลเฟอร์ สวัสดีครับผมแฟบเกมเมอร์พบกับรายการชอเชฟทุย สลับกันเลย
ดีเจมีโดดตกแล้วขึ้นมาด้วย
โคตรเกรียนเลยดีเจโหแล้วแม่งดูใส่บอลหิมะ ตัวก็จะเป็นหิมะอีกแล้วจะเป็น snowman แล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมีคนใส่ creeper อ๋อเดี๋ยวไม่ดีนะอยู่ข้างบนเฮ้ยโอ้โหชนชนชนอย่าเพิ่งชน กลับบ้านไปเอาไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย speed นี่กระโดดไกลขึ้น อ้าวกำเผลอ set home ไว้นู่นแล้วนี่หว่า set home แป๊กอะมันหล่นมาข้างล่าง นี่เขาให้เราดีแค่ไหนแล้วเนี่ยได้ set home โอ้โห คนไทยเป็นได้ เฮ้ย โอ้โหไม่ผ่านโอ้ creeper ปล่อยอ่ะพ่องเหรอ โอ้แม่งรวยปล่อย creeper เดี๋ยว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 กูตายรู้สึกตังค์เหลือ200นั่นเอ้ยตังค์เหลือ1,000ว่ะสงสัยขายของได้
เอ้ยดีเจต่อยแล้ว ยอด
ทีพี เจดีเอ้ยดีเจ ทีพี ได้ ไหมอ่ะ เอากำเผื่อพิมพ์ทับอีกขวย อุ๊ย โอ้โหข้างล่างไม่ปล่อยตัวเย้ย
เหมือนว่าเราจะชนะแล้วนะ
โอ้ยแม่งปล่อยตัวเฮี้ยอะไรข้างหน้าไว้ข้างล่างอ้าวไม่ไหวแล้วโอ้โหโดนลุมระยำหมา เอ้ยเดี๋ยว แล้วตีมันไม่โดนด้วยนะตี
เอ้ยชนะแล้วได้คนแรกเลยไหม
ทีพีไปนั่นมันเนี่ย
ถุย
ได้อะไรมั่งอ่ะชนะ
ได้เงิน30,000
เดี๋ยว set home ไว้ไอ้ตรงที่โดดผ่านมาแล้วเลยเดี๋ยว ผ่านหนึ่งอันเซตครับ Set home อ้าวกำลืมเปลี่ยนภาษา ทมแล้วมา ข้าไม่กลัวใครอ้าวโอ้ฉันกำลังจะบินไป จุดจุดจุดพ่อง <laughs> อ้าวทำไม set home Set home อ่ะแพนด้ามันมา warp ตรงอื่นเฉยเลย อ้าวเงียบ เงียบ อ๋อ เฮ้ย รอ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 เอ้ยรอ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  Set home เฮ้ย creeper อยู่ข้างล่างครับเราห้ามตก ตกแล้วครับ ว้าวเดี๋ยวจะเลิกละ ยิดว้ามานี่แล้วโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เงินแล้ว
มาแบ่งมั่งดิ โอ้ยตก
แล้วเขาส่งมาให้แล้ว
โอ้เอาแบ่งมั่ง10,000ก็ยังดีใครทิ้งดอกไม้มาเนี่ย
นี่ไงโปรดอก
ใครทำดอกไม้หล่นเอาไปให้สาวทิ้งมาทำไม เอาไปที่ผู้หญิงไหม มึงอาจจะเป็นเกย์ให้ผู้ชายก็ได้ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยตกโอ้โหไม่มีหลุมไม่บอก โฮม ไม่ได้ครับเรา ไหนๆเขาก็ให้เราโกงได้แล้ว แล้วก็จะโกงให้ถึงที่สุด มันจะบินไปผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเดี๋ยว S E T H O M E Set home
นี่ 67,650
โอ้มาแบ่งมั่งเลย
ให้10,000
20,000ก็ดีนะ
ไม่ดี 12,500ก็ได้
อะไรวะแม่งวาร์ปลงข้างล่าง
อ้ากตัว ที่เหลือเขาบอกให้เงินคนละพัน
เลิกเล่นเถอะ
ชนะได้3,000ก็เล่นอีกรอบนึงได้นี่นะ
ได้ด้วยเหรอ
เขาบอกเล่นอีกรอบได้
เขามันไม่ใช่หรอกคนมันชอบเบียดตก แล้ว set home มันก็ใช่ว่า จะเกิดให้ด้วยนะ เฮ้ย โอ้มาแล้วครับ คนหล่อมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยคนหล่อตกแล้ว พอมันเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปจะยาว อีกสักตาอีกสักรอบอีกรอบ
อันนี้อัดคลิปอยู่นะ
ใช่แล้ว เพื่อท่านผู้ชม เราจะบินไป ฉันจะบิน
คลิปก็ไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เย็ดขึ้นบันไดแล้ว คนหล่อไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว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  เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนหล่อไปแล้ว เฮ้ย set home ก่อนครับอย่างนี้ไม่ได้ครับต้อง set home ครับ
ดีนะที่เข้ามาเล่นก่อนยังกดรางวัล อ่ะ
โตครับผม
เงินให้แล้ว
เดี๋ยว
เอาเงิน
ดูก่อนว่ามา home มันจะไปป่ะ
เงิน มันที่เพจ
มันไม่มา มันนี่เพมาเลย
เอาให้10,000แล้วกันเอา2,500
อย่างน้อยให้ซะหน่อย
อ่ะให้ละ
ได้ละ
อ่ะเราเล่นอีกรอบนึงเดียว
3,000ด้วย อีกรอบครับอีกรอบครับท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ n i d w a Thailand แล้วก็ factlisted.com Open your eyes Open design
คลิปเหรอ
ทุยไม่ใช่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รอบท้ายรอบท้ายจะผ่านแล้วจะผ่านหาอะไรไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไฟไหม้ครับ เย็บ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  เย็บ
อะไรมาก
ไปครับเย็บเย็บ เย็บผ้า เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้โห ครับมาที่หลังดังกว่าครับ มาช่วงท้ายคลิปโอ้จบครับ
แม็กเราขึ้นมาอีกรอบ
กูอยากจะฆ่าตัวตาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ